ครูเจี๊ยบ
ครับ
ครูที่ไม่ใช่อาจารย์ นะครับ
ถูกต้อง
นี่จิตใจดีนะเนี่ย
ไม่ขนาดนั้นหรอก ไม่ต้องชงชงเสร็จเดี๋ยวก็ด่า
รู้ทาง แท็บรีวอปสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
ครับ
พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับคณะ PowerPat
ครับผม
นะครับกับรายการ Tap Rewop นะครับก็เป็นรายการใหม่นะฮะแล้วก็
ใหม่ๆแล้ว3 EP แล้วเนี่ย
ยังแบบ
อ๋อ
เขาเรียกว่ายังซิงๆอยู่
โอเค
ยังต้องการการสนับสนุนนะครับจากแฟนคลับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนนะฮะ
อ่า ครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe เยอะๆนะครับแล้วก็ ขอเท้าความว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆ EP เนี่ยได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมนะครับก็ต้องขอบพระคุณนะไหว้ผู้มีพระคุณงามๆครับ
อืม อืม
ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ช่วยกันดูช่วยกันชมนะครับผมแล้วก็ผมว่าคอนเทนต์ดีๆเนี่ยจะตามมาอีกเยอะนะครับอย่างวันนี้
ครับผม อืม วันนี้ต้องเรียกว่าเป็นคอนเทนต์ที่คนรอคอยเยอะมาก
ใช่ เราขอเยอะมาก
และจะเป็นคอนเทนต์ที่ยอดวิวเราจะเยอะมหาศาลเพราะมันต้องดูซ้ำหลายรอบผมว่านะถูกไหม
เพราะ
อ๋อเพราะเนื้อหามันแน่นใช่ไหม
ดูไม่รู้เรื่อง คนพูดไม่รู้เรื่อง
อ่า
จะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากน้องเล็กของวงเราครับคุณเจี๊ยบวัน
อ่า
สวัสดีครับ
นี้จะเป็นคอนเทนต์ของเจี๊ยบโดยตรงเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่อง การสอนกลองเขาเรียกว่า
ใช่ใช่
คุณครูเจี๊ยบ
ครับ
ครูที่ไม่ใช่อาจารย์ นะครับอย่างที่ออกไปในรายการ
ถูกต้อง
ครูที่ไม่ใช่อาจารย์
ฮะ ครูนะแต่ไม่ใช่อาจารย์คนละ
อ่า
อ่าอาจารย์อีกเลเวลหนึ่ง
อย่างกัน ใช่วันนี้อีกเลเวลหนึ่งคือเขาแค่เลเวลครูไง
อ๋อ ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่
อ๋อ
ครับครับ เป็นเรื่องที่หลายคนอยากรู้ผมก็อยากรู้นะผมอยากรู้เพราะว่าช่วงระหว่างที่ผมเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยก็ ไม่ได้ทราบมาก่อนว่าเจี๊ยบเป็นครูด้วยก็คิดว่าครับแค่เล่นดนตรีแล้วก็ทำงานกลางวันเฉยๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
ผมก็อยากจะถามคำถามแรกเลยว่าที่มาที่ไป
เออเป็นยังไง
ทำไมถึงมาทำอาชีพนี้แล้วก็ช่วงที่เรียนจบอะไรมาตอนที่ปริญญาตรี
ผมจบนิเทศโฆษณา
อืม
หรอแล้ว
อืม
เรายังไงจบมาแล้วได้ทำงานสายนี้ไหม
ทำอยู่ปีหนึ่งครับแล้วก็ ไม่แบบไม่ชอบ ไม่ชอบแบบเรื่องแบบมันต้องมีระบบ ระเบียบแล้วก็อีกที่สำคัญคือแต่ละบริษัทอะทุกที่อะ
อืม
มันจะมีการเมืองภายใน
อืม
อ๋อ
ที่แบบอยู่ผิดฝั่งบ้างก็จะมีการโจมตีอะไรเงี้ย
แล้วตอนนั้นทำประมาณไหนเอางี้ดีกว่าทำด้านไหนที่ทำอยู่ประมาณ
งานที่เราทำ
กราฟิกดีไซน์
ไหน อ๋อ โอเค
ทำเป็นโครงการบ้านเลยบริษัทหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
โครงการสร้างบ้านตามโครงการต่างๆอ๋อ
ใช่ใช่พวกหมู่บ้านจัดสรรใช่ อ่ะคราวนี้ก็เข้าเรื่องไอ้ที่ทำไมผมถึงมาสอน
อืมอ่ะ
ใช่
อ่ะ
เฮ้ยมันละเข้าเร็วจังวะ
นี่ตัดบทเอง
ตัดเร็ว
มีแค่นี้เองเหรอ
ตัดเองเลยเหรอ
เอาเดี๋ยวมันจะยาวมันไม่เกี่ยว
ตัดเร็วจัง
ยาว
ไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเขาอยาก
อยาก
แฟน
ฟังคุณยาว
รู้
แฟนแฟนเขามีเวลาให้
อยากรู้
ๆเออ
เจี๊ยบ
จริงเหรอ
ว่าทำไมถึงมา
อ่ะ
เอางี้ดีกว่าพอเราจบนิเทศปุ๊บ
อืม
อ่า
เราไม่ชอบแล้วยังไงไปเรียนกลองหรือยังไง
ก็มันพอออกจากงานมาแล้วมันก็ว่างเลยมันก็ไม่มีอะไรทำนะก็
อ๋อครับครับ
เลยต้องไปเรียนเพื่อจะแบบมันว่างแล้วมันน่าเบื่อเพราะว่ามันทำเวลาปีหนึ่งใช่ไหม
อ่า
อืม
ทำงานกลางวันปีหนึ่งคือมันตื่นเช้าทุกวันจนเป็นนิสัยแล้วอะ
เดี๋ยวไอตอนทำกลางวันเนี่ยเล่นดนตรีกลางคืนด้วยป่ะหรือไม่
อ๋อ
เล่นเล่น
เล่นเลยอ๋อเล่นด้วย
มีเวลานอนประมาณวันละ2 ถึง 3 ชั่วโมง
พอแล้ว
อืม
อ๋อ
ไม่พอไม่โคโท
เหรอ
<laughs> ไหวเหรอ
เออไม่ไหวหรอก
เออแล้วก็ไปทำงานกลางวัน
อืม
อ่า
อืม
พอเล่นเล่นกลางคืนเสร็จใช่ไหมแล้วก็นอนแป๊บหนึ่งแล้วก็ตื่นเช้าทำลูปเนี้ยอยู่
อืม
ปีหนึ่งเต็มเต็มเลย
อ๋อ
ก็คือสุขภาพก็แย่แล้วตอนนั้น
ป่วยเลยอะเพราะว่า
อืม
อืม
เป็นปกติเป็นภูมิแพ้ใช่ไหม
เฮ้ยเราอ่อนแออยู่แล้วนะ
เออ
อืมอาการเป็นไงช่วงนั้นอาการเป็นไงร่างกายเรา
แล้วก็ ป่วยเป็นไข้เป็นหอบแล้วเป็นหวัด
ขาดโควิดอ่ะขาดโควิด
เออ
ตอนนั้นยังไม่มีบัตร
ยังไม่มีไม่มี
ตอนนั้นยังไม่มี
อ๋อ
เสร็จแล้วยังไงไปเรียนกลอง
นั่นแหละ ใช่แล้วก็แบบออกมาแล้วมันไม่มีอะไรทำก็เลยไปเรียนกลองดีกว่าดีกว่าอยู่เฉยๆมันไม่มีความรู้หายใจทิ้ง
อืม คือมันเป็นช่วงที่เราว่างแล้วเราก็เหมือนกับทบทวนตัวเองใช่ไหมว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรดีชีวิตเราจะเดินไปทางไหนแล้วก็
ใช่ ใช่ อืม
สิ่งที่เราชอบจริงๆสุดท้ายมันก็คือเรื่องของดนตรีถูกไหม
ใช่
อืม
เออก็เลยไปเรียนกลอง
ใช่ ก็เลยไปเรียน
ที่ไหนยังไงไหนบอก
เรียนที่สุปการการดนตรี
อืมเออเขาดังแล้วโรงเรียนนี้เป็นตำนาน
อ๋อ อยู่ตรงไหนนะ
อยู่แถวโรงเรียนเซนต์คาเบียน แถวหอสมุดแห่งชาติอ่ะ
อืม อืมอืม
อยู่ใกล้ๆอ่ะเป็นตึก เก่าๆอะไรเงี้ยก็ไปเรียน
อืม
อืม
เรียนอยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็
ประมาณเท่าไหร่สักพักหนึ่ง
โหหลายปี
หลายปีเหรออืม
หลายปีคือตอนแรกอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
ช่วงที่ PowerPat แรกๆอ่ะก็เรียนอยู่เอ้ย PowerPat ชุดสอง
อ่า
ก็เริ่มไปเรียนแล้วตอนที่เฟดอ่ะที่ไม่ค่อยมีงานไม่มีอะไรผมก็ไปเรียนแล้วแหละ
อ่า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  อืม
ตอนนั้นเรียนกับอาจารย์มังกร
อ
แต่เรียนได้
ืม
อืม
แป๊บหนึ่งขี้เกียจ
อืมอืมอืม
ก็เรียนได้แป๊บหนึ่งแล้วก็ไม่เรียนแล้วก็ห่างไปแป๊บหนึ่ง
อืม
แล้วก็ กลับมาเรียนอีกทีเรียนกับอาจารย์อีกคนเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์มังกรชื่ออาจารย์เก๋
อืม
อื
อืม
ก็เรียนกับเขาครั้งนี้เรียนยาวเลยประมาณ
ม
4-5 ปีอ่ะก็เรียนเพราะว่าเรียนจากที่โรงเรียนเสร็จใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้ไปเรียนนานแล้วนะอันนั้นเรียนที่โรงเรียนแล้วก็ไปเรียนที่บ้านอาจารย์ด้วย
อืม
อ่า
คนเดิมนี่แหละ
อืม ก็มีทั้งแบบในโรงเรียนแล้วก็เป็นแบบ private ที่บ้านของเขา
ใช่ใช่ ใช่
แล้วยังไงต่อพอ ถึงจุดหนึ่งแล้วก็เอ้ยเราน่าจะมีความรู้เพียงพอหรือยังไง
เอ้ยแต่เดี๋ยวขอแทรกนิดนึงสงสัยนิดนึงว่าตอนไปเรียนเนี่ยคือไปเรียน
อืม
basic เลยหรือว่าเรียนแบบไหนเรียนสไตล์ไหน
basic เลยไปคือ
อ่า
นับหนึ่งเลย
ใช่
อ๋อ
ก็คือไปบอกอาจารย์อาจารย์เขาก็จะถามก่อนว่า อยากเรียนประมาณไหน
อืม
เริ่มเรียนอยากเรียนอะไรอะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นปกติทุกคน
อืม
อืม
แหละว่า
อืม
อยากทำอะไรอย่างเงี้ยเริ่มต้นใช่ใช่
คือเป้าหมายของเราเราต้องชัดเจนแล้วก็ครูเขาจะวาง pattern ว่าการที่จะไปตามเป้าที่เราต้องการต้องยังไง
ใช่เขาจะได้สร้างระเบียบ
อืม
วางแผนในการสอนเรา
อืม
ก็จะบอกว่าขอเริ่มจากศูนย์แล้วเขาก็หัวเราะ เฮ้ยทำไมเริ่มจากศูนย์นะก็ตีกลองเป็นแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
แล้วตอนนั้นไปด้วยอายุที่มันแบบ20กว่าแล้วที่มันโตแล้วมันไม่ใช่แบบซึ่งเป็นมันไม่ควรเรียน
อืม
basic ไง
อืม
อืม
ก็เลยบอกว่าผมไม่รู้ basic เลยครับ
อืม
อืม
ผมอยากเริ่มตั้งแต่ศูนย์อะไรเงี้ยเขาบอกเออโอเคงั้นก็เริ่มตั้งแต่จับไม้เริ่มตั้งแต่นั่ง
อืม
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ที่ชื่ออาจารย์เก๋เนี่ยผมจะเรียนกับเขาเยอะมาก แล้วเขาจะสอนตั้งแต่กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อทั้งร่างกายอะไรเงี้ยวิธีการนั่งวิธีการจับไม้วิธี
อืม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 
control กล้ามเนื้อตรงนี้วิธี control ตรงนี้ก็หัวไหล่
เออคือมันมีความ
ขา
อ
สัมพันธ์เชื่อม
ื
ใช่
ถึงกันทั้งหมด
ม
ใช่
ถ้าแบบไหนผิดไอ้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆมันก็จะผิดรูปผิดท่าทางไปตามไปด้วย
ใช่แล้วมันก็เกี่ยวกับเรื่องเสียงเพราะว่ากลองอ่ะมันเป็น คนตีเป็นคนสร้างเสียงขึ้นมาใช่ไหม
อืม
เราถ้าเราจับไม้แน่นจับไม้หลวม มันก็มีผลกับเสียงที่ออกมาที่เป็น acoustic sound
ที่ว่ากองชุดเนี่ยแต่ละชุดเนี่ย คนมาตีเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ใช่
ถูกไหม
กลองชุดเดียวกันคนตีอย่างทุกคนเนี้ยลองไปตีแค่ไม่จำเป็นต้องตีกลองเป็นก็ได้เขาตีปึ้งเนี้ย
อืม อืม โป๊ะโป๊ะปะ
ก็คนละเสียงละแค่ใบเดียวกันทุกอย่าง
อืมอืมอืม
ตัวไม่มีตัวแปรคืออันเดียวกันเนี้ยใช้คนเป็นตัวแปร
ก็คือกองที่ว่าเสียงดีๆเนี่ยไม่ใช่ว่าจะดีได้ทุกคน
ใช่ใช่
อ่า
มันจะต้องเหมาะแล้วต้องเข้ากับแต่ละคน
อืม
น้ำหนัก dynamic ของแต่ละคนด้วย
ใช่ acoustic sound มันเป็นอะไรที่ ละเอียดละอ่อนละเอียดอ่อนมากเพราะว่ามันเป็นคนสร้างเสียงขึ้นมาทำให้มันเกิดกีตาร์เบส
อืมอืม ใช่ใช่ อืม เหมือนกีตาร์อะคูสติกไงกีตาร์
ทุกอย่างเหมือนเลยใช่
อืมก็พูดถึงก็สำคัญที่คนเหมือนกันเนาะน้ำหนักดีดอะไรเงี้ยอืม
โปร่งอ่ะ เล่น ใช่เล่นยากเล่นยาก
ใช่
ไอการตัดเล็บก็มีผลนะ
อ่า
องศาการตะไบเล็บอะไรเงี้ย
ใช่
ผมก็เล่นคลาสสิกมาบ้างอ่ะก็จะรู้
อืม ใช่
อืม
เหมือนกันหมด
อืมอืม
เพราะว่ามันอย่างองศาไม้ที่มันตกกระทบกับ หนังกลองเนี้ย
ครับ
เอียงมากเอียงน้อยก็มีผลหัวไม้เป็นแบบเม็ดข้าวสารเป็นแบบกลมเป็นแบบหัวธนู
อืม
ก็มีผลต่อเสียง
โหมันมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
มี
อืม
แล้วข้าวสารนี่เป็นยังไงเสกหรือไม่เสก
กู
ก็ถ้าเสกก็จะ
บ้าแล้ว
เอาแล้ว
ถ้าเสกก็จะเพิ่มตังค์หน่อย
เออเหรอ
อ๋อ
มันจะแพงขึ้นใช่ไหม
อืม ใช่
หยอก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 
เสกนี่เสกนี่เสกโลโซด้วยไหม
เดี๋ยว
เฮ้ยหากว่าเธอผ่านมา
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคือเมื่อกี้ที่มันตัดเข้าบทก็ดีอยู่แล้วนะที่มันตัดเข้าทางลัด
เออคุณนี่ไปนอกเรื่องเลยเนี่ย
ไม่ใช่มันเริ่มจริงจังเยอะ
อ๋อ
เออ
ผม
อ๋อจะเครียด
ต้องมี
ต้องการที่จะมันเริ่มจริงจังไง
เลยอ่ะ อ่าอ่า
บางคนเขามาดู PowerPat เขาก็แบบอยากบันเทิงอ่ะ
อยากหนุกหนาน
เอาเราวงจริงจัง
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็ช่วงโควิดด้วยก็เครียดไง
เออเออโอเคโอเค
งานการไม่ทำรายได้น้อยก็อยากจะดูอะไรที่มันแบบผ่อนคลาย
หมายถึงใครเครียดเขาเครียด
พูดถึงตัวเอง
ไม่เครียดผมไม่เครียด
เขาเครียด
อ่าอ่า
ผมมาเจอเพื่อนผมว่าผมมีความสุขอ่ะต่อต่อครับโทษทีครับ
อ่า
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ถึงไงนี่องศาหัวไม้เลยพวกนี้
อ๋อ โอเคโอเค
อืม
แล้วก็อย่าง ที่บอกไปแต่ละหัวของไม้กลองมันก็คนละเสียง
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็เนื้อไม้ที่ผลิตไม้กลองอีกก็คนมันจะมี
ไม้อะไรบ้างแอชอะไรมีไหม
ไม่มี ash มีเป็นโอ๊ก
มะฮอกกานีมีไหม
โอ๊กเมเปิล
อืม
hickory
คุณมาแต่ละอันไม่ตรงเขาเลยเนี่ย
ไม่ใช่ผมก็คุ้นเคยกับกีตาร์ไง
โอ้โห
อ๋อคือมันคนละไม้กับที่ทำเบสทำกีตาร์เลยใช่ไหม
แอชมะฮอกกานี เออ
มันมีเมเปิลที่เหมือน
อ่า
อ๋อแต่นอกนั้นไม่เหมือนเลยใช่ไหม
ไว้คอขาวๆไง
โอ๊กโอ๊กมีใครใช้ไหม
ไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มี
กีตาร์ไม่มีโอ
ไม่มีโอ๊กไม่มี
แล้ว ไอเนี่ย hickory เออไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
hickory มันแข็งไป
ไม่มีไม่เคยได้ยินเลย
กีตาร์เป็น alder ash อะไรเงี้ยมาฮอกกานีอะไร
โรส
มีซ้ำกันก็
เงี้ย
วูด
เมเปิลให้
อืม
ป่า
เสียงโทน warm
อืม
ถามป่าที่ป่าและคีย์บอร์ดใช้ไม้อะไร
อะไรอ่ะ
คีย์บอร์ดป่าใช้ไม้อะไร
ไม่
ไม่ใช้ไม้เลย
มัน ไม่เป็นไม้อะไรล่ะ
มันต้องเป็นเปียโน
เปียโนมันถึงจะเป็นไม้
อ่า
เป็นโนเป็นโน
ใช่เปียโน
อืม
ไม่ใช่ต้องการอะไรเนี่ย
อันนี้เขามุกอันนี้เขามุก
มุกไงต้องการไงแล้วปะ
เออ
เออ
แล้วก็ต่อไปนั้น
เออ
เออป่าก็จริงจังเนี่ย
ป่าก็ ป่าก็ซื่อนะซื่อ
ปกติที่อื่นนี่เล่นมุกจังเลยป่าเนี่ย
คิดไม่ทันตื่นเช้าวันนี้ตื่น
เออ
ใช่ใช่งงงง
เช้า ตื่นเช้าวันนี้ตื่นเช้า
ก็จะ
อ่ะไงต่อเจี๊ยบ
อ่ะต่อต่อต่อ
ก็ประมาณนั้นแหละเนื้อไม้ที่ผลิตไม้กลองก็จะมีผลต่อเสียง
อืม
เวลาชัดสุดเวลาตีก็คือ แยกเสียงนะก็คือตีลงที่ ride cymbal
ไลท์ไลท์
มันจะขึ้น
อ๋อคือทองเหลืองอะนะโอเค
ใช่ตีแบบแล้วมันจะ
อืม
เสียงจะชัดที่สุดเอาไว้เช็ค
กิ้งกิ้งกิ้ง
โดยส่วนตัวจะไว้เช็คเสียงไม้ก็คือจะตีที่
อืม
ride
มันจะสั่น
มันจะเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
ride มันจะเป็นเม็ดใช่ไหมถ้าตี crash มันก็จะ
อืม อ่
ฟังไม่รู้
อ๋
า
เรื่อง
อเช็คเสียงไม้กลอง
มากบมากบ
ใช่ใช่
ต้องตีที่ ride ถูกไหม
อ
ใช่ใช่ส่วนืมาก
อ่าโอเค
ม
โดยส่วนตัวนะคนอื่นอาจจะมีวิธีเช็คอย่างอื่น
อ่าโอเค
อ่า
อืม
อ่าเราข้ามมาเรื่องที่ว่าพอเราเรียนไปได้ระยะหนึ่งแล้ว แล้วยังไงถึงเข้าไปในระบบการเรียนการสอน
อืม
กอง
ไอเรื่องที่เป็นครูเนี่ยก็คือมันเป็นต้องย้อนไปตอนตั้งแต่เริ่มเล่นดนตรีเลย
ย้อนอีกแล้วเหรอ
อืม
อ่าโอเค
ใช่มันต้องย้อนเพราะว่าตอนที่ไปเรียนกับพี่แม็กคือเราเรียนด้วยกัน
ที่แม็กไหน
ไฮล็อก
พี่แม็กไฮล็อกมือ
ฮะแม็ก อื
เดี๋ยวต้อง
คีย์บอร์ด
ม
ขึ้นรูปเขาด้วยนะ
เออขึ้นรูป
อ่า
หามา
ก็คือ
ขึ้นขึ้น
ด้วยนะ
เบื้องต้นที่ผมเคยไปเรียนอ่ะพอเรียนเสร็จแล้วแบบ
อืม
อยากทำเหมือนอาจารย์ ก็คืออาจารย์เขาจะให้สอนฟรีเขาสอนฟรี
อืม
แค่มีข้ออะไรข้อแม้ก็คือเราต้องซ้อมทุกวัน
อ่า
ห้ามหยุด ถ้าหยุดนี่คือมีปัญหากันแน่นอนอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วคือก็เลยสตาร์ทว่าเออตอนนั้นก็ฝันว่าอยากเป็นครู
อืม
อ
คือเรารู้สึกืว่าเราเคยเป็นเด็กคนหนึ่งที่รู้สึกขาดโอกาสแล้ว
ม
อืม
ก็ รู้สึกว่าการเรียนมันยากลำบากเราพอเราวันหนึ่งที่เรามีความรู้ความสามารถเพียงพอ
ใช่ อืม
เราก็อยากจะเปิดกับเพิ่มโอกาสตรงนี้ให้กับคนที่รักกองกับเด็กที่อยากจะเรียนกองประมาณ
ใช่ใช่
อืมคุณนี่จิตใจดีนะเนี่ย
นั้น เออ
ไม่ขนาดนั้นหรอก ไม่ต้องชมชมเสร็จเดี๋ยวก็ด่า
<laughs> รู้
รู้รู้
ทาง
อ่ะต่อต่อต่อ
อ่าต่อต่อไม่ขัดละอ่าไม่ขัด
อ่ะเสร็จเสร็จปั๊บก็คือพอมันว่างปุ๊บมันก็เลยคิดว่าเอ้ยตอนหลังจากเรียนพอมีความรู้เรื่องอ่านโน้ตได้ทำนู่นนี่นั่นได้อะไรเงี้ยก็เริ่มแบบ
อืม
ไปสมัครตามโรงเรียนนั่นแหละ
อืม
ที่เป็นไม่ใช่โรงเรียนที่แบบเรียนประจำนะก็คือเป็นเอกชนที่ว่าเปิดเหมือนพวก
อืม เรียนพิเศษเรียนพิเศษ
ใช่พวก
เรียน
อ๋อ
เรียนเสริมอะไรเงี้ย
พิเศษแล้วก็เสาร์อาทิตย์พ่อแม่พาลูกมาเรียน
อืม
เรียนดนตรี
อะไรประมาณนั้นอ่ะ
ใช่
เสริมอะไรใช่ไหม
ใช่แต่มันจะติดปัญหาอย่างหนึ่งคือ
อืม
คือ
ผมไม่ได้จบเอกดนตรี
อืมเขาต้องการวุฒิ
มันจะสม มันจะค่อนข้างมันต้องมีดีกรีหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อื
อ่า
เราก็ต้อง
ม
ทีนี้ทำไง
แทรกเข้าไปให้ได้
ฮะแทรกไงอ่ะ
ก็คือก็ต้องดูผลงานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไปตีให้เขาดู
ใช่มันก็มีการออดิชั่นแต่ผมออดิชั่นในนี่ไม่ติดพวกโรงเรียนแบรนด์ดังๆอ่ะ
อ๋อ
เป็นคนสอน
เช่นอ๋อไม่ต้องไปเอ่ยนะไม่ต้องเอ่ย
เอาเช่นไม่ได้อีกเดี๋ยวโดนฟ้องนะคุณจะไปพูดไม่ได้แล้ว
เออโทษทีโทษที
ช่องเรายิ่งคนตามน้อยโดนอีก
ไม่ได้ผมรู้ผมรู้ผมรู้ นั่นแหละก็เลยเป็นผมก็ได้ไปสอนที่แบบโรงเรียนไม่ค่อยดังมาก
เออ
แต่ก็แบบก็มีชื่ออยู่อะไร
อืม
แต่ก็ดีอย่างนี้ดีกว่าอ่า
เงี้ยเขา อืมอืม ก็เลยสอนตั้งแต่นั้นมาสอน จนถึงวันณวันเนี้ยก่อนที่จะออก PowerPat เนี่ยก็
ก่อนที่จะเจอเขา
เป็น10 ปีแล้วอะ
โอ้โหนี่สอนเป็น10 ปีเลยเหรอ
โอ้สอนมา 10 ปีเลยเหรอ
นี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
ใช่ ใช่สอนนานมาก
นี่เราไปทำลายอนาคตเขาเหรอวะเนี่ย
เออ
คุณทำลายอนาคตเด็กไปอีกคนเนี่ยอาจารย์แพทเขาออกมาเนี่ย
ไม่เชิงหรอก เพราะว่าโรงเรียน เขาก็บอกแล้วว่าเออหมดเมื่อไหร่ก็ไปสอนที่เขาได้
เหรอผมรู้สึกแย่เลยเนี่ย
เออ
อืมไม่เป็นไร
โหเด็กเป็นร้อยอ่ะ
ที่ต้องเสียอนาคตนะ
ที่ต้องเสียที่แบบอยากจะเรียนกลองก็แล้วไม่ได้เรียนเพราะว่าผมไปชวนเจี๊ยบมา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ครับทำวงอ่ะ
งั้นเราเอาคนอื่นมาเล่นไหมล่ะ
พ่อแม่ผู้ปกครองที่ดูอยู่
อืม
พ่อแม่ผู้ปกครองที่อยู่ดูอยู่นะผม
เออ
ก็จะเห็นเจี๊ยบใน EP
กราบขอโทษไว้ที่นี้นะครับผมไม่ได้ตั้งใจนะที่ทำให้ลูกหลานของคุณเนี่ยขาดโอกาสในการเรียนกลอง
อ่า
อ๋อมีคนสอนแทนมีคนสอนแทนก็ไม่ได้หยุด
ขอโทษด้วยครับ อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อ
โอ้ยผมรู้สึกแย่เลยอ่ะไม่คุณฟ้าคุณแบบพูดแบบ
ผมหาคนแทน
อะไร
ผมจิตตกกันเนี่ย
งั้นเราหาคนอื่นมาเล่นตัดปัญหา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืมไม่ได้
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ได้เขาออกมาแล้ว
หาคนแทนมาแล้ว
อืม กลับไปเด็กก็ไม่คุ้นหน้าแล้วแหละ
เขาออกมาแล้ว
อืม
อืม
มันจะลืมง่ายนะ
อ่าประมาณนั้น
นี่เด็กหรือปลาทองเนี่ย
ลืมง่าย
เออความจำสั้น
เอาถามหน่อยดีตอนที่เราตีกลองเนี่ยเรามีไอดอลไหมเราชอบคนนี้มากอยากเล่นแบบคนนี้อะไรอย่างงี้มีปะ
มีคนไทยกับพี่เล็ก
พี่เล็กทีโบเนี่ยเห
ใช่ใช่ผมก็เคย
อ
รอ
เรียนกับืเขา
เคยไปเรียนกับพี่เล็กด้วย
ม
ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วก็ ถ้าเป็นต่างชาติก็เป็น ที่ตีให้จอห์นเมเยอร์ชื่ออะไรนะ
สตีฟจอร์แดนนี่ว่าอ๋อคุณชอบแนว groove ใช่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อสตีฟ
ไหม
ใช่
อื
อ่
จอร์แดน
ใช่
า
ม
แล้วก็คริสเดฟ
คริสเดฟนี่มัน โหทั้งฟิวชั่นทั้งแจ๊สอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ชอบ
อื
โอ้สาย
ประมาณนั้นแหละ
ม
ทดลองอ่ะ
แล้วประมาณเนี้ยคน
สตีฟจอร์แดนที่เขามีรองเท้าไนกี้เป็น signature ใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนั้นไมเคิลจอร์แดนโอ้โห
โอ้
ใส่เอฟเฟกต์ให้ด้วยนะ
เกือบไม่ทัน คือว่าสิ่งที่ผมได้คุยกับเจี๊ยบแล้วผมรู้สึก EP นี้มันต้องเกิดขึ้นเพราะเรื่องของเขาเรียกว่า
อืม
จิตวิทยาเด็กในการสอนแล้วก็เจี๊ยบเคยเล่าให้ฟังว่า
อืม
เด็กสมัยนี้น่าสงสาร
ใช่
เขาเครียดแล้วก็มีอะไรนะตอน คุณลองเล่าที่สิ่งที่คุณเจอกับ
โอ้ อ่า
เด็ก
ก็คือ ตั้งแต่สอนมาเนี่ย
ๆ
พ่อแม่เขาก็จะแบบเหมือนฝากฝังให้กับอยู่กับครูใช่ไหมเขาก็เหมือนแบบให้ครูเป็นโลกอีกหนึ่งเป็นอีกโลกหนึ่งของเด็ก
อีกโลกหนึ่ง
โลกอีกหนึ่งก็มาว่ะ
อีกโลกหนึ่ง
มีโลก
เออ
คุณเบรกเขายังพูดไม่ถูกอยู่โท
เออผมพูดผิดนั่นแหละอีกโลกหนึ่งของเขาก็คือเราอ่ะจะต้องเหมือนเพื่อนไม่ใช่เหมือนครู ไม่งั้นเด็กจะปิด
เป็นอาจารย์พี่เลี้ยงด้วยอย่างนี้เปล่า
ใช่
อืม
ก็คือต้องเหมือนเพื่อนเขาไม่งั้นเด็กจะไม่บอกอะไรเลย
ปิดกั้นมีกำแพงประมาณนั้น
ใช่จะสร้างขึ้นมาทันทีเพราะว่าครูที่โรงเรียนน่ะก็จะสอนอีกแบบเพราะว่าเขาเป็นคลาสรวมใช่ไหมถ้าเป็นโรงเรียนประจำที่เด็กไปเรียน
อืม อืมอืม อืม
ครูก็จะเต็มที่อ่ะความโหดอ่ะ ก็คือเขาจะไม่ได้มานั่งเจาะกันทีละคนอย่างของเรามันเป็น
อืม
private
อืม
เราต้องแคร์ความรู้สึกเด็ก
อืม
นึกออกไหม
ส่วนใหญ่ที่สอนนี่อายุเท่าไหร่
โอ้ยสตาร์ทที่ประมาณ7-8 ขวบ9ขวบอะไรเงี้ยจนถึงผู้ปกครองของเด็ก
อืม
ของเด็กก็มาเรียน
ที่เรียนกับเราก็คือคุณพ่อเขานั่นแหละอะไรเงี้ย
อืม คุณพ่อเขามาเรียนเพื่ออะไร
ตอนแรกพ่อมาเรียนก่อน คือเขาแบบเหมือนคลายเครียดจากที่ทำงาน
อ๋อ อ่า
เสร็จปุ๊บพอ เคมีมันตรงกันกับพ่อเขาก็เลยส่งลูกมาเรียน
อ๋
อ่
อืม
อื
อ
คือเขาเอาเรียนกับผมเนี่ยเพื่อไปแบบเพื่อไป
ม
ก็จะไปตีเล่นกับลูกบ้างอะไรบ้าง
ลองตีให้ลูกเล่นใช่แล้วก็
อ๋อ
อ๋อโอเค
ลูกอะชอบก็เลยตามมาเรียนด้วยอีกคน
อืมกิจกรรมครอบครัว
แล้วคราวนี้ก็น้องก็มาอีกคนหนึ่งก็คือมาเรียนทั้งสามคนบ้านเขามีลูกสามคนอะไรเงี้ย
อืม
ก็มาเรียนกลองทั้งหมดเลย
อืม
แล้วอย่างที่เจี๊ยบเคยเล่าให้ผมฟังว่าเรื่องของความเครียด
อืม
ของเด็กที่เจอนี่คือลักษณะไหนที่เจี๊ยบยกตัวอย่างไม่ต้องไปเอ่ยชื่อน้องเขานะ
อืม
ไม่เอ่ยเพราะจำไม่ได้
โอ้ย
เอา
สอนมาเยอะสอนมาเยอะ ก็คือ
อ๋อ
เออ
เด็กเขาจะบอกว่าพอมาถึงห้องเรียนอ่ะหน้าตาเปื่อยหมดเลยคราวนี้รู้แล้วว่ามีปัญหา
เปื่อยคือเหนื่อย
คนหรือเนื้อตุ๋นนะ
เหนื่อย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 มาจาก
เหรอ
เออ
เพราะว่าเด็กสมัยเนี้ย เท่าที่รู้มาถามหลายๆคน
เออ
ทำงานเหมือนแบบ ใช้ชีวิตหนักตั้งแต่เด็กเลยเหมือนพูด
ก็คือเรียนพิเศษเยอะนะอ่า
7 วัน 7 วันได้นอนประมาณ4 ทุ่ม
เฮ้ย
อืม
ทุก
ตื่น
งั้นเลยเหรอ
วันเป็นลูปนี้เลย
4 ทุ่มตื่นประมาณ
อืม
ตี 5ถึง6 โมงเช้า
อืม
แล้วก็ไปเรียนแล้วก็ทำอย่างเงี้ยลูปเงี้ยทุกวัน
อืม
อืม
ก็คือเลิกเรียนประมาณบ่าย 3ถึงบ่าย 4ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ไปต่อวิชาเสริมไปเรียนพิเศษต่อเลย
เหรอ
จนถึง4 ทุ่มื
อ ม
อ่า
4 ทุ่ม
อืม
จะได้นอนกี่โมงเนี่ย
ก็นอนประมาณ4 ทุ่มแล้ว
4-5 ทุ่มตื่นอีกทีก็ตี 5ตี 4อะไร
ก็ตื่น อืม
โอ้ยนี่
เงี้ยเหรอ
ใช่
โห
โหด
แล้ว
น่าสงสาร
มากเลย
เวลา
มากเลย
มาเจอผมเนี่ย เขาก็จะบอกว่าครูผมขอพักแป๊บหนึ่งนะ
อืม
ผมไม่ไหวแล้วผมเหนื่อย
อืม
ผมจะหลับ
อืม
อะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยต้อง
เราก็สบายดีไม่ต้องสอนเลย
เฮ้ยไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าพ่อแม่เขาจ่ายแล้วเขาเกิดความคาดหวังแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออเป็นคนดีอีกแล้ว
เออแล้วเจี๊ยบบอกว่าเวลาพอเด็กเข้ามาปุ๊บ แล้วพอบอกว่าครูผมขอพักหน่อยได้ไหม
อืม
แล้วเจี๊ยบเคยให้พักแล้วปรากฏเป็นไงมีใครเข้ามา
ไม่มีดิ
เอ้า
เอ้า
ไม่ใช่
คุณเกริดมาขนาดนี้ผมก็นึกว่าอะไรโอ้
เขากะ
มีไอ้ผู้จัดการโรงเรียนน่ะ
อ๋อก็
ที่เข้ามาว่าครูทำอะไรทำไมเสียงมันเงียบทำไม
อ๋อ
อ่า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 
เนี่ยพ่อแม่เขาส่งมาทำไมคุณไม่ทำการเรียนการสอน
โอ้คุณ จำรายละเอียดได้ดีมาก
อันนี้คือช็อตที่ผมรู้สึกว่า
กำลังส่งให้ กำลังส่งให้ดี
เออ
เออพังอ่ะ
ที่ผมคิดผม
ไม่ ไม่ได้ช็อตสำคัญคือผมกำลังจะให้มองเห็นถึงมุมของคนที่ประกอบการธุรกิจโรงเรียน
อ๋ออ่า
อ่
ดนตรีที่ว่
ตอน
า
อืมอืม
าเขารับเงินจากพ่อแม่มาแล้ว
ก็คิดว่าต้องสอนลูกนะ
ต้องสอนลูกแล้วพ่อแม่ก็ต้องการจ่ายเงินแล้วก็ต้องการให้ครูสอนลูก
อ่าไม่ใช่ให้มานั่งเฉยๆมาคุยกับ
อ่า
ใช่
ลูกเล่น
อ่า
แล้วไอ้คนทำโรงเรียนเนี่ยก็โดนพ่อแม่กดดันไง
เฉยๆอะไรเงี้ยนะ อ่าแต่
ใช่ใช่
แล้ว
ไม่รู้ว่าตัวเด็กคิดอะไรอยู่ถูกไหมอ่า
ใช่แล้วก็ไม่รู้ว่าครูเนี่ยกำลังแบบปล่อยให้นักเรียนเนี่ยได้พัก
ไม่มีไม่ ใช่
อ
เพราะว่าสงสาร
ืม
เราก็มาบีบให้เจี๊ยบต้องรีบสอนให้
ใช่ แล้วก็ มันเป็นธุรกิจมากไอ้โรงเรียนพวกเอกชนพวกเนี้ย
อืม
อ่า
คือ ถ้าครูส่งสอบได้โรงเรียนได้ตังค์
ส่งสอบอะไร
ส่งสอบ ไอ้ที่ไปได้ใบ cer
ได้เกรดได้อะไรเงี้ยนะ
ได้ใบ cer ข้างนอก
อ่าโอเค
ก็คือมันก็เลยเป็นเกิดธุรกิจอย่างนั้นขึ้นมาคือ
อืม
กดดันให้ครูสอบครูต้องกดดันเด็ก
อืม
แล้วเด็กมันจะเพิ่มความเครียดเป็นหลายเท่าตัวเลย
อืม
เพราะเด็กอะ sensitive พวกเรื่องพวกเนี้ย พอแค่แบบ
อืม
พอวันสมมติวันนี้เรียนแล้วบอกเขาว่าพรุ่งเนี้ยครูจะ test นะ
อืม
แต่ใจครูอะไม่ได้แบบจะหนักหนาหรอกเด็กกลายเป็นคิดว่าเราต้องสอบ
เด็กก็ประสาทเลยคราวนี้
บางทีบางคนร้องไห้เลย
อ้าวอ่า
เออ
อืมเครียดเหรอ
ใช่สมัย
อืม
พวกเราอ่ะอายุสักประมาณสัก ประถมพวกเราทำอะไรอ่ะ
อืม
ไม่มีเรื่องพวกนี้ถูกไหม
ไม่มีวิ่งเล่นหาอะไรเล่นไปอืม
แต่ทุกวันนี้เหมือนแบบ มันเหมือนแบบว่าทุกอย่างมันเป็นการแข่งขันความรู้อ่ะคือ
อ่า
อื
ทุกคนต้องฉลาดฉลาดฉลาด
ม
อ่า
แล้วกลายเป็นตอนนี้เด็กเด็กหลายๆคนที่ผมเจออ่ะ กลายเป็นคนก้าวร้าวโดยที่เขาไม่รู้ตัว
ทำไมอ่ะ
มันเครียด
เพราะเรื่องเครียดนี่ไง
มันแข่งขันกันเยอะเกินไปอย่างนี้เหรอ
ใช
เรื่องเค่รียดเพราะว่าบางคน บางคนร้องไห้อย่างเงี้ย
ผมนึกถึงหนังเรื่องหนึ่งอ่ะผมดูซีรีส์เกาหลี
เรื่องอะไร
Whiplash
อ่ะไม่ใช่
เอาเหรอ
Sky Castle มันเป็นซีรีส์ของเกาหลีคุณต้องไปดูนะ
อืม
เอาอีกแล้วเหรอ
คือใช่มันเป็น Sky Castle
เฮ้ยคุณเอาเวลาที่ไหนดูนักหนาวะเนี่ย
เอา
ในเรือนจำในเรือนจำ
อืม
อ๋อ
เขาเปิดผมดูเยอะมากซีรีส์แล้วก็หนังพวกอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของหมู่บ้านหนึ่งอ่ะ
อืม อืมอืม
อ่า
คนรวยที่เป็นครอบครัวหมอ
อ่า
อืม
แล้วลูกแต่ละบ้านจะต้องแข่งกัน แล้วก็ต้องใส่หน้ากากต้องอวดรวยต้องอวดว่าลูกฉันเก่งอย่างงู้นอย่างนี้จะสอบเข้าแพทย์เข้าอะไรแล้วกลายเป็นว่าเด็กอะเครียด
อืม
อืม
เครียดจนแบบทำอะไรหลายๆอย่างที่แบบ ผู้ปกครองคาดไม่ถึง
อืม
อืม
เนี่ยผมนึกถึง
แต่
อืม
ซีรีส์เรื่องนี้
บางทีเรื่องนี้มันก็มองได้สองมุมนะผมก็เคยถามผู้ปกครอง ว่าทำไม ว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่นะต้องให้ลูกเรียนหนักขนาดนี้เขาบอกว่า เขาให้เรียนกว้างไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวสุดท้ายเด็กเขาอยากให้เด็กเลือกเอง
อื
แต่บางที
ม
มันก็เป็นพ่อแม่รังแกฉัน โดยที่เขาไม่รู้ตัวเหมือนกันอะไรเงี้ย
อื
อืม
ม
ก็คือให้ลูกเรียนทุกอย่างและหนักทุกอย่างเพราะว่าอย่างเขามองกับว่า
อืม
ผู้ปกครองจะมองไงว่าดนตรีอะ เป็นอะไรที่เหมือน ทำให้เด็กผ่อนคลาย
เออ
แต่เขาก็สร้างข้อแม้ของเขาอีกมาซ้อนอีกคือลูกผมต้องสอบได้นะ
อ๋อ
สอบดนตรีได้ไปแบบ
เพื่อที่จะเอาใบ
ไปสอบอะเออใบ certificate ที่เอาไปเป็น
ไป โชว์เขาว่า
อะไรความสามารถเสริมเวลาเข้าโรงเรียน
เอออ๋
มันก็เลยไม่ได้
อืมตอนนี้มัน
อ
กลายเป็นความผ่อนคลายแล้วกลายเป็นเสริมความเครียดเข้าไป
อ่า
เออ
อีก
พอเขาไม่ได้เรียนกับลูก
เออ
ลูกเป็นคนเรียนอยู่คนเดียวใช่ไหมก็รับเละทุกอย่าง
อืม
ก็คือ
อืม
ผมก็ต้องเคี่ยวเข็นให้เด็กอ่านโน้ตให้ได้ ใช่ไหม dynamic กลอง
อืม
สรีระในการตีใช่ไหม
อืม
feeling การ อะไรอะแบบ performance อะคือมันต้องมี
อืม
feel ในการเล่นเพราะว่าเวลาไปสอบอะ
ใช่
คนที่สอบเขาก็ดู
feeling ก็สำคัญ อืมอืม
dynamic ดูทุกอย่างเพราะคนสอบเป็นฝรั่ง
อ่าฮะ
อืม
ฝรั่งจะซีเรียสเรื่อง dynamic มากเรื่อง timing ทุกอย่างอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
เออซีเรียสซีเรียสแบบมากๆเลยนะกว่าจะได้คะแนนมาคะแนนหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
เสร็จก็ต้องเคี่ยวเข็นบางคน พอรู้เลยเด็กพอรู้ว่าสอบปุ๊บ drop คอร์สเลยไม่เรียนเลย
อืมเครียด
อืม
ใช่
อืม
บางคนก็นั่งร้องอยู่ดีแบบสอนสอนเฮ้ยผมก็ต้องเคี่ยวเข็นให้ได้ใช่ไหมแต่ไม่ได้ดุนะคือก็พูดพูดอย่างเงี้ยสักพักน้ำตานั่งน้ำตาไหล
อืม เหมือนเขาก็โดนทางบ้านกดดันมาด้วย
ใช่ใช่ก็คือ
เออ
เขาบอกประมาณว่าแบบจริงๆผมก็ไม่ได้อยากเรียนหรอกครูแต่พ่อแม่ผมไม่อยากให้ผมว่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้แค่ไม่อยากให้ว่างแค่นั้นเองเหรอ
อืม
โอ้ยผมว่าจริงๆแล้ว
EP นี้มัน
แต่มันจะมีอีกอย่างด้วยนะ
มาดราม่าจังวะ
เออ ไม่ไม่
นี่กะเอาเฮฮานะ EP นี่กลายเป็นโอ้
จะร้องไห้แล้วเนี่ย
ไม่ใช่มันเป็นเรื่อง
บางคนบาง
เรียวเรียว
เรียวเออ
คนบางคนไปตีกอล์ฟ
โอ้ย
บางคนไปว่ายน้ำ
เออ
ใช่ไหมแล้วก็ทุกอย่างต้องเอาดีทั้งหมด
อื
เออ
ม
บางทีคนคนเดียวกันทั้งกอล์ฟทั้งเทนนิสทั้งว่ายน้ำ
เออ อืม
มีอยู่คนหนึ่งที่ผมสอนก็คือเรียนกลองเอ้ยก่อนจะมาเรียนกลองตอนเช้า ไปเรียนกอล์ฟ
อืม
แล้วต้องแข่งกอล์ฟด้วยนะ
อืม
อู้
อืม
เสร็จปุ๊บ มาเรียนกลองใช่ไหม
อืม
ก็เขาก็พยายามดันให้สอบให้ได้
อืม
อืม
เรียนกลองเสร็จไปว่ายน้ำ เป็นนักกีฬาว่ายน้ำของ ค่ายน้ำดื่มเลยอะ
อืม
อ
อืม
ต้องแข่งอีกื
ม
ต้องไปแข่ง
อืม
อืม
ซึ่งจะ ไม่ได้เจอ จะไม่ได้ค่อยมาเรียนเด็กคนเนี้ยจะไปแข่งพวก
อืม
อืมเดินเดินสายเดินสาย
กีฬาอย่างอื่น
อืม
ใช่แล้วมาทีแบบนั่งแบบบางทีตีกลองแล้วแบบหลุดอะ
เออเหนื่อย
เข้าใจคำว่าหลุดก็คือ
อืม
เออสมาธิ
แบบเหม่อ เหม่อไปเลยแล้วตีตีไปเรื่อยตาลอย
เออ
อืม
จะหลับ
อืมอืม
แต่บางทีพวกนี้มันเหมือนมันไม่มันเป็นความคาดหวังผู้ปกครองซึ่งเขาอยากให้ ลูกมันเป็นอย่างนั้นถูกไหม
ใช่แล้วผมก็คิดว่าใครจะมาเก่งอะไรคนเดียวหลายๆ
อืมใช่
มันเป็นไปไม่ได้
อย่างอ่ะเป็นไม่ได้
มันทำไม่ได้แต่เขาบอกว่า
มันยากไป
อืม
ผู้ปกครองเขาบอกว่าเรียนไว้เพื่อเข้าสังคมอันนี้เป็นความคิดใหม่
จริงๆเรียนไม่เพื่อสังคมแบบเป็นความคิดที่ถูกเพราะว่าพอเรา
อืม
มีทักษะหลายๆอย่างมันก็จะมีกลุ่มเพื่อนเยอะขึ้นถูกไหมอันเนี้ยโอ
อืม
อืม
เคแต่ว่ามันไม่จำเป็นจะต้องแข่งขนาดนั้นในความคิดเรานะถูกไหม
ใช่มันคือมันไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่าง
อืม
อืม
คือเรียนเพื่อรู้ไง
เออ
ตอนนี้เรียน
เออ
ประมาณว่าผู้ปกครองเรียนเพื่อให้ได้ใบ cert
อืมอืมอืม
เพื่อ ที่อะไรก็ไม่รู้อะ
แต่จริงๆมันก็พูดยากเพราะว่าไอ้ใบ cert มันก็มีผลในการยื่นเข้าโรงเรียนบ้างเออไปทำนู่นทำนี่บ้างถูกไหมอืม
แต่ว่า แต่ผมว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยอะ
อืม
อืม
ต่อให้มีแต่ถ้าเด็กสอบไม่ติดก็คือไม่ติดถูกไหม
หรือว่าใบ cert มันก็เอาไปไว้ไปขิงกับบ้านข้างๆด้วยอะไรอย่างงี้ป่ะเออ
เออมันเป็นเรื่อง
เมื่อ
เป็นอย่างนั้น
ใช่
วานไปนั่งกินข้าวมายังได้ยินเลย
เอาเครียดอีกแล้วเอา
เหมือนแบบ
ไม่เครียดไม่เครียด
กลายเป็นเหมือนเราเอาลูกมาอวดกันอะว่าแบบเฮ้ยลูกผมเก่งนะอ่ะ
อ่า
อ่า
ลูกผม
เออเออ
อ่
ก็เก่งลูกผม
เออ
า
ก็ทำงี้ได้นะ
ลูก
อืม
แบบ
ผมตีกลองเป็นนะอย่างงี้ฮะ
เออ
เหมือนในซีรีส์ที่ผมบอกเนี่ยสกายแคสเซิลน่ะ
อืม
มันกลายเป็น
เดี๋ยวผมกลับไปดูเลย
เออ
ตอนนี้มันกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วใช่
ดีมากเลยอ่ะ อืมกลายเป็นเด็กไปแบบเป็นจิตจิตเลยอ่ะ
เออ
อืมมันกลายให้ผมกลับ ไปมองโรงเรียนที่ผมเคยเรียนสุปการอ่ะ
อืม
เขาไม่ใช่อย่างเงี้ย
อันนั้นคือคนที่ไปเรียนมันคือคนที่อยากเล่นแล้วถึงไปเรียนถูกไหมมันคนละแบบกัน
โรงเรียนเขาก็มีเด็กเรียนปกติแต่เขาสอนเพื่อไปเป็นอาชีพ
เอาเหมือนกันเหรอเออ อ๋อคนละแบบกัน
เขาจะวางเขาจะ พ่อแม่จะเป็นไงเขาไม่สนเขาสนเด็ก
อืม
เขาสนที่คนที่เรียนกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่แบบเฮ้ยคุณจะมาบัฟให้แบบไปสอบไปนั่นนี่เขาไม่เอา
อืม อืม
อืม นั่นแหละ
ผมว่าเป็นอะไรที่แบบ มันคือเรื่องจริงของสังคมแหละ
อืม
ใช่ใช่
แล้วผมอยากจะ มีคำหนึ่งผุดขึ้นมาในสมองเพราะเราเป็นนักดนตรีไงผมว่าการเล่นดนตรีมันต้องมีความสุขในการเล่น
อืมใช่
อืม
ถูกไหมสิ่งสำคัญเลยคือความสุขแล้วก็การผ่อนคลายคือสิ่งที่ดนตรีมอบให้กับเราไม่จำเป็นต้องเก่งก็ได้นะ
อืม ใช่ใช่ อืม
ทีนี้พอมาเรียนอย่างเงี้ยมีความกดดันเครียดต้องเก่งต้องได้ใบนู้นใบนี้เนี่ย
อืม
มันกลายเป็นเครียดแล้ว
ใช่ใช่
ไม่ผ่อนคลายไม่มีความสุขแล้วเพราะฉะนั้นดนตรีมันก็จะมาทำร้าย
อืม
ใช่
เด็ก
มันมีข้อดีข้อเสียคือถ้ามันเครียดขนาดเนี้ยนะ
อืม อืม
มันจะมีข้อดีข้อเสียคือ ถ้าเด็กชอบคือชอบไปเลยนะ
อืม
บางคนไปคือไปแบบสายดนตรีเลย
อืม คือเก่งเลย
ใช่
อืม
และอีกอย่างหนึ่งถ้าเด็กไม่ชอบคือเกลียดเลยเพราะว่ามันเป็นกดดันนะไม่เขารู้สึกเครียด
อืม
อืม
เออ
จากที่ผ่านมาเปอร์เซ็นต์ที่ชอบมันมีเยอะไหมเท่าที่เราสอนมา
น้อยมาก
1%
อืม
เพราะว่าผู้ปกครองก็นั่นแหละผู้ปกครองไม่อยากให้อยู่บ้านเล่นเกม
เออใช่
อ๋อเออเล่นดนตรียังดีกว่าอย่างนี้
ใช่ ใช่
ใช่
มีเด็กคนหนึ่งเด็กชายแถวเนี้ยพ่อแม่เขาทุกวันนี้เขาไม่เอาแล้วเขาปล่อย จะทำอะไรก็ทำ
คุณบอกชื่อได้ไหมอะ
อยากเล่นเกมก็เล่น
อ๋อ
อยากจะเป็นอะไรก็อยากเป็น
เฮ้ยแต่ผมว่าดีนะ
เฮ้ยแต่เขาช่วยงานคุณตลอดนะ
ดี
อืม
เออไม่ก็คือผมว่าแบบเนี้ยชีวิต มันคือการเรียนรู้ชีวิตแล้ว
อ่าใช
ใช่ใช่
ก็
่
ชีวิตมันไม่ได้มีแค่เรื่องของใจชั้นเรียน
ใช่
อ่าอันนี้มี
อืม
มันคือเขาเรียกว่าประสบการณ์รอบๆตัวเนี่ยความรู้รอบตัวสิ่งสำคัญเลยนะผม
เหตุผล
ใช่ใช่
ว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญ
ปล่อยให้เด็ก
เพราะว่า
มาก
ไปเล่นดินเล่นทรายบ้างอะไรเงี้ย
ใช่จะได้รู้จัก
ใช่มันจะได้มีช่วงที่แบบ
เออ
อืม
จินตนาการอ่ะไม่ใช่แบบ
เออ
อืม
มีอะไรที่มันเป็นกรอบครอบหัวไว้ตลอดเวลาอะไรเงี้ย
เออ
อืม
วันเนี้ย ผมจะมีเด็กคนหนึ่งนะครับ
จัดมา
มาให้เจี๊ยบลองสอนดู เราจะได้รู้วิธีการสอนจริงๆว่าการสอนแบบรูปแบบของครูเจี๊ยบเนี่ย
อ่าเป็นยังไงใช่ไหม
จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เด็กคนนี้น่ารักมาก เป็นหนึ่งในล้านของผมเองนะเดี๋ยวเรามาตามดูกันว่าน้องคนนี้จะเป็นใครครับเดี๋ยวเรามาตามดูครับว่าการสอนของครูเจี๊ยบเนี่ยจะน่ารักแล้วก็เป็นในรูปแบบไหนครับ
อืม